Backstroke เยอะไปก็น้อยลงนิดนึง ถ้าเราเข้าใจหลักการมันเนี่ยครับ การชิปข้างกรีนมันก็จะเป็นเรื่องหมูหมูนะครับ สบาย วันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟยูนิแลนด์กอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะครับ จะมาสาธิตวิธีการเล่นลูกสั้นข้างกรีนสำหรับนักกอล์ฟแฮนดิแคปสูงๆนะครับ ซึ่งมีปัญหาชิปแล้วไม่แม่นลูกอาจจะชิปฉึกนะครับทำให้เสียสกอร์ไปฟรีๆนะครับ เท่าที่ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยมีการใช้ข้อมือ ในการชิปอ่ะเหมือนกับพยายาม ไปตักลูกให้ลอยอ่ะมันก็เลยมีการ แบบโดนก่อนถึงลูกอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยโดนแบบ เนี่ยก่อนถึงลูกอะไรเงี้ยครับ ฮะก็วิธีการแก้ไขนะครับ เราต้องเข้าใจหลักการในการชิปข้างกรีนนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าพยายามใช้ข้อมือ ให้ stroke ด้วยหัวไหล่นะครับ ถ้าเรามีไม้ alignment stick เนี่ยครับเอามัน มาเหน็บไว้ที่สีข้างนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเรามีการใช้ข้อมือเนี่ยตรงนี้ มันจะตีที่สีข้างครับ เราจะ stroke คล้ายๆ stroke เหมือนพัตเตอร์ครับใช้ไหล่ ตรงนี้มันจะไม่มาตีครับ ถ้าทำเวอร์เนี่ย grip ของ wedge เนี่ยมันจะออกจากห่างจากตัวด้วยซ้ำนะครับออก นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่าพอเราไม่ใช้ข้อมือปั๊บเนี่ยวิธีการลากของ การชิปข้างกรีนนะครับ เราจะไม่ลากแบบ ให้มันเลี่ยหญ้าออกมาอย่างเงี้ยครับ ดูนะครับ เราจะไม่ลากให้ตัวท้อง wedge เนี่ยมันเลี่ยหญ้าออกมา เราจะให้ไอตัว ฐาน wedge ตรงนี้มันไต่ขึ้นเหมือนคล้ายๆเครื่องบินกำลัง take off อะ ตรงนี้มันจะค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ เราจะไม่ออกไปอย่างนี้ ไต่ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วเวลาลงเนี่ย เราก็จะเหมือน ปล่อยมันลงไปคล้ายๆ ไหลไปตามแรงโน้มถ่วงโลกครับ ขึ้นแล้วก็ลง แค่นี้เองครับ อย่ามีอาการนี้ครับ ถ้ามีอาการนี้จะหลังลูกนะครับ ขึ้นรักษาตรงนี้ไว้มุมตรงนี้ไว้ อย่าไม่ตีสีข้างครับ ให้ฐานของตัว wedge เนี่ยมันไต่ขึ้นมาเหมือนเครื่องบินกำลัง take off นะครับ แล้วก็ทิ้งลงไป แค่เนี้ยมันก็เข้าค่อนข้าง solid แล้ว แล้วก็จะไม่เสียช็อตไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเราไม่เข้าใจ feeling ว่ามันจะต้อง ไต่ขึ้นมายังไงเนี่ย เราหยิบโทรศัพท์ลงมาวางไว้ข้างหลังก็ได้ครับ ห่างประมาณสักหนึ่งฝ่ามือครับ ถ้าเราลากปั๊บมันจะชนนะครับ มันก็จะต้องให้ฐานของ wedge เนี่ย มันไต่ขึ้นเหมือนเครื่องบินกำลัง take off อะครับ แล้วก็ทิ้งลงมา แค่นี้ครับเหมือนเดิมนะครับ ฐาน wedge เนี่ยไต่ขึ้นมาเหมือนเครื่องบินกำลัง take off นะครับ แล้วก็ปล่อยลงไป อย่ามีการใช้ข้อมือนะครับ ถ้ามีการใช้ข้อมือมันจะหลังลูกทันทีครับ เนี่ยครับ ปล่อยไป แค่นี้ อันนี้ก็อยู่ที่น้ำหนักละ เมื่อกี้ผม backstroke เยอะไปก็น้อยลงนิดนึง ถ้าเราเข้าใจหลักการมันเนี่ยครับ การชิปข้างกรีนมันก็จะเป็นเรื่องหมูหมูนะครับ สบาย ลองไปทำดูครับ